สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานอาชีพ แล้วก็ส่งเสริมให้น้องๆนักศึกษาได้มีรายได้ในระหว่างเรียนด้วยค่ะ วันนี้ขอต้อนรับแขกผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันในช่วงแรกนะคะ ท่านแรกก็คือคุณลดาภาแสวงทรัพย์ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ และท่านที่สองก็คือคุณจารึกสุรินทร์นะคะ ท่านเป็นครูแผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะคะ ก็สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณด้วยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ พูดถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาถือว่าเป็นวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆได้เข้าไปศึกษาเยอะมาก จริงๆแล้ววิทยาลัยอาชีวศึกษานี่คือสอนเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ค่ะ ของเราเป็น สถานศึกษาของรัฐนะคะ จากการเรียนการสอนอยู่สามระดับ ด้วยกันก็คือ ปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรีนะคะ แล้วก็มีคณะอยู่สี่คณะด้วยกันก็คือหนึ่งคณะคหกรรมศาสตร์นะคะสองศิลปกรรมสามอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรม และสี่คณะ วิชาบริหารธุรกิจค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะเราก็มีผู้เรียนอยู่ สองพันหกร้อย คนค่ะ
ค่ะก็ก็ถือว่าได้รับความสนใจในการไปเรียนท่านผอ.คะถ้าพูดถึงในอาจจะเป็นยุคก่อนนั้นนิดนึงรวมทั้งในยุคปัจจุบันถือว่าอาชีวศึกษานี่คือตอบโจทย์กับการศึกษาของคนรุ่นใหม่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วภารกิจของเราก็คือผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้เข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพของเราเน้นการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง เน้นการเป็นผู้ประกอบการ ลูกๆที่มาเรียนกับเรานี้จะได้ฝึก learning by doing นะคะ เรียนไปด้วยพร้อมฝึกปฏิบัติไปด้วย
ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทำงานได้ในทันที สถานประกอบการไม่ต้องเทรนนิ่งไม่ต้องอะไรอีกมากมาย ก็คือแค่เอาตามลักษณะงาน
ก็คือทำได้เลย
สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่าในกระบวนการเรียนรู้ของลูกๆนี้ก็คือทุกรายวิชาเน้นการเรียนแบบ active learning learning by doing ด้วยนะคะ เน้นทักษะฝีมือค่ะ ซึ่งเรามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนของเรานะคะ ก็คือรู้จริงทำได้เข้าใจชีวิต นอกจากจะมีทักษะในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆแล้ว ยังมี soft skill ในการเข้าสู่ ตลาดแรงงานได้ในทันทีนะคะ ตรงนี้ก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเราให้ความสำคัญกับทักษะชีวิต หรือว่า soft skill ที่เป็นสิ่งที่สถานประกอบการทุกสถานประกอบการต้องการในปัจจุบันค่ะ
ค่ะก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะเพราะว่าถ้ามาเรียนแล้วก็คือได้ทำได้ฝึกได้ปฏิบัติแล้วเมื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานก็คือสามารถที่จะทำงานได้เลย
ค่ะ ทำงานได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้พูดถึงเรื่องของกิจกรรมการทำเค้กการทำคุกกี้กันหน่อยว่ามีส่วนในการที่จะเด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในทุกปีนะคะเรามีกิจกรรมในเรื่องของ เทศกาลเค้กคุกกี้ของขวัญปีใหม่สุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนของทุกสาขาวิชาที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะแผนกวิชาศิลปกรรมก็เป็นคนออกแบบบรรจุภัณฑ์แผนกอาหารและโภชนาการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของลูกๆของเราโดยตรงการตลาดคณะบริหารธุรกิจทุกคนเลยจัดจำหน่ายบัญชีก็ทำบัญชีฝ่ายแผนกโลจิสติกก็ทำสต็อกก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้สู่โลกอาชีพอย่างแท้จริงแล้วก็ที่ผ่านมาทางวิทยาลัยก็นำลูกๆนักเรียนนักศึกษาไป ขายเชิงรุกในสถานประกอบการทั่วทั้งจังหวัดก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทุกท่านก็ให้ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็สนับสนุนเป็นแรงใจให้กับลูกๆในการจำหน่ายสินค้าเค้กคุกกี้ของเราเป็นอย่างดีต้องขอขอบพระคุณณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าทุกสาขานะคะ สามารถมีส่วนร่วมหมดเลยนะคะเรื่องของการเงินก็จะเป็นเรื่องของบัญชีไปนะคะ
ค่ะเป็นการบูรณาการ ค่ะ
เรื่องของการตลาดก็ดูเรื่องของการขายด้วย
ค่ะ
และแผนกที่ที่ทำจริงๆ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการทำ
ค่ะ
ขนมทำคุกกี้
ค่ะแผนกอาหารและโภชนาการ
แผนกอาหารและโภชนาการด้วย ถือว่าทุกส่วนเลยนะคะ ได้มีส่วนร่วมตรงนี้แล้วเรื่องของเขาเรียกว่าในการจัดสรรเรื่องของรายได้ให้กับน้องๆนักศึกษานี่คือได้มีการให้การศึกษาแล้วก็ให้ทั้งทุนด้วยไหมคะในในช่วงการทำคุกกี้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ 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 เบื้องต้นนะคะก็คือลูกๆที่นำสินค้าไปจำหน่ายจะได้ ส่วนลดสิบบาทสำหรับกล่องใหญ่ ถ้าเผื่อเป็นซองจะได้ห้าบาท ตอนนี้เรามีการแข่งขันการขายด้วยคนที่ทำยอดขายถึงเป้านะคะ ก็จะได้ทุนการศึกษาถ้าเผื่อลำดับที่หนึ่งจะได้สามทุนทุนละ สองพัน บาท นะคะก็คือเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนนะคะนอกจากนั้นรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะลำดับแรกเลยเรานำมาเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ที่เรียนดีขาดแคลนคุณทรัพย์หรือว่าลูกๆที่ไปทำคุณประโยชน์ให้กับทางวิทยาลัยนะคะบางส่วนก็เอามาใช้จ่ายในการบริหารวิทยาลัยค่ะก็คือเราแยกออกเป็นสองส่วนแต่ส่วนหลักก็คือเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษาค่ะ
อืมค่ะโอ้โหดีจังเลยนะคะ ถือว่าได้ทั้งความรู้ด้วยได้ตังค์ด้วยในช่วงระหว่างเรียนนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่เขาเรียกว่ามาสนับสนุนหรือว่ามามามาซื้อสินค้าจากทาง
กลุ่มเป้าหมาย ค่ะ
วิทยาลัยของเราส่วนใหญ่นี้เป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ทั่วไปเลยค่ะประชาชนทั่วไปในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีเพราะว่าลูกๆมีการขายออนไลน์ด้วย ที่สำคัญตอนที่เราออกไปเชิงรุกนะคะ สถานประกอบการหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานให้การตอบรับเป็นอย่างดี ค่ะทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการสร้างแรงจูงใจสร้าง mindset เชิงบวกให้กับลูกๆก่อนเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ
ผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ
แล้วทีนี้เรื่องของเค้กคุกกี้เนี่ยนะคะจะมีเฉพาะในช่วงเทศกาลไหมคะหรือว่าเราทำตลอดแบบนี้ค่ะ
ถ้าเผื่อเป็นผลิตแบบเป็นล่ำเป็นสันก็จะมีเทศเทศกาลนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรามีร้านเบเกอรี่อยู่ตรงด้านหน้าวิทยาลัย
ช่วงเทศกาล ค่ะ
สามารถสั่งได้เราผลิตตามออเดอร์ ค่ะก็ถือว่าขายทั้งปีแต่ว่าในเทศกาลปีใหม่นี้ก็คือจะผลิตในจำนวนที่มาก
อืม
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้นำเค้กคุกกี้ของเราไปเป็นของขวัญไปเป็นของฝากในเทศกาลแห่งความสุขนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือส่งมอบนะคะผู้รับนี่คือถูกใจแน่นอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ผู้ให้ก็สุขใจด้วยค่ะ
ผู้ให้ก็สุขใจด้วยและที่สำคัญก็คือได้ได้สนับสนุนงานฝีมือของน้องๆนักศึกษาด้วยถามคุณครูหน่อยนะคะโอ้โหคุณครูนี่น่าจะแบบว่าทำขนมเก่งมากๆเลยนะคะคุณครูจารึกนะคะเป็นคุณครูแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ
ค่ะ
ค่ะ
ถามหน่อยนิดนึงว่าเผื่อมีใครที่หรือว่าลูกๆหลานๆหรือว่าเยาวชนที่สนใจและอยากจะมาเรียนสาขานี้ด้วยถามคุณครูก่อนว่าสอนอะไรบ้างเด็กได้เรียนอะไรบ้างคะมามาที่สาขานี้
อ๋อนะคะสำหรับคนที่จะมาเรียนในสาขาอาหารและโภชนาการนะคะถามว่าได้เรียนอะไรบ้างนะคะก็จะเกี่ยวกับด้านอาหารนะคะขนมนะคะขนมก็จะมีหลายๆตัวนะคะเป็นขนมไทยอาหารไทยแล้วก็เบเกอรี่นะคะเบเกอรี่ก็จะเป็นพวกเค้กขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกหลายๆสาขาก็จะรับพวกสาขาของพวกเราก็จะสอนหลายๆอย่างไม่ได้เป็นแต่แค่อาหารอย่างเดียวแล้วก็ขนมอย่างเดียวนะคะแล้วก็ลูกๆก็ที่มาเรียนในตรงนี้ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ เรียนแล้วก็นำไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เราเราเขาเรียกว่าเราดูตลาดยังไงว่าเอ๊ะเราจะสอน น้องๆนักศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับการทำขนมเป็นขนมประเภทไหนดูตลาดหรือว่าดูกลุ่มเป้าหมายยังไงบ้างอะไรเป็นปัจจัยบ้างที่จะสอนเด็กๆกลุ่มนั้นด้วยนะคะ
อ๋อตอนนี้นะคะก็คือเราจะดูกลุ่มเป้าหมายก็คือทุกวันนี้นะคะอ่าส่วนมากนะคะเด็กๆเวลาเราเห็นอาหารนะคะพูดถึงเรื่องอาหารถ้าเราเห็นอาหารเราก็จะถ่ายรูปก่อนนะคะถ้าเห็นอาหารสวยๆเราก็จะถ่ายรูปก่อนก่อนทานนะคะ
ค่ะ อืมเห็นภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะเราก็จะเน้นอาหารการตกแต่งรูปลักษณะของอาหารจากแต่งจากแบบเดิมๆนะคะให้เป็นอาหารที่ทันสมัยแล้วก็ให้กับ อ่ากลุ่มเป้าหมายกับวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นพวกเค้กอย่างเงี้ยก็เราก็จะเจาะจงกับกลุ่มวัยรุ่นด้วยกับเป็นพวกการ์ตูนการ์ตูนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเค้กเค้กแบบมินิมอลก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าเผื่อเป็นแบบขนมไทยล่ะคะคุณครูสอนขนมประเภทไหนบ้างคะ
ขนมไทยก็จะเป็นพวกขนม ที่เป็นงานฝีมือประดิษฐ์ประดอยนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยๆของเราเลยซึ่งคนในยุคสมัยใหม่จะไม่ค่อยได้ทานกันเราก็จะดึงขนมไทยพวกนั้นนะคะมามาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นกับยุคให้ทันสมัยนะคะเป็นขนมไทยประยุกต์ให้มันทันสมัยกับเด็กๆสมัยรุ่นใหม่ที่ซึ่งเขาไม่เคยทานเลยแล้วก็เราก็จะมาปรับให้เขาได้ได้เห็นว่าอ้อนี่เป็นขนมไทยหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแสดงว่าเคยเคยสอนมาแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นขนมอะไรคะ
เคยสอนมาแล้วค่ะ อ่าอ่า ลูกชุบนะคะเด็กจะชอบมากนะคะถ้าเห็นแล้วมันจะเป็นว้าวของสำหรับเด็กๆเลย
ค่ะ ลูกชุบนี่คือก็จะมีเป็นผลไม้ชนิดต่างๆ
เป็นพวกผลไม้ค่ะใช่ค่ะปั้นเป็นรูปผลไม้ชนิดต่างๆนะคะที่เด็กเขาเห็นแล้วเขาจะชอบมากนะคะแล้วก็จะมีขนมไทยที่เป็นอย่างอื่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่ลูกชุบอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นขนมไทยเกี่ยวกับพวก ขนม ที่เป็นข้าวขนมต้มพวกนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะใส่แค่กระทงอย่างเดียวนะคะ แต่ทุกวันนี้เราก็จะมีการประยุกต์เป็นเสียบเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ประยุกต์ให้มันใช่ค่ะ
อ๋อแบบพร้อมทานด้วยสวยด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีนี้เรื่องของเค้กนี่คืออ่าที่ทางวิทยาลัยเองทำทำมากี่แบบคะ
อ๋อวันนี้นะคะ วันนี้ก็ทำสามแบบนะคะ แต่วันนี้นำมามาโชว์แค่สองแบบก็จะมีเค้กหน้าครีม แล้วก็เค้กหน้าช็อกโกแลตนะคะ หน้าหน้ากาแฟค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วคือที่วิทยาลัยของเราที่แผนกวิชาโภชนาการและอาหารอาหารและโภชนาการนี่ถือว่ามีมีเยอะกว่านี้
ค่ะ ค่ะ เยอะกว่านี้ค่ะเยอะกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าเราเราเอามาเพียงเพียงแค่นี้เพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มาโปรโมทให้กับใครที่สนใจอยากจะไปสนับสนุนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้นะคะคุณครูจารึกแล้วก็ทีมงานมีน้องนักศึกษามาด้วยวันนี้จะมาโชว์การทำเค้กแต่งหน้าเค้กกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงช่วงนี้เราจะพักกันก่อนเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้ากันค่ะ
ใช่ค่ะมีน้องมาด้วยค่ะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนต้องสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
ค่ะติดตามรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกันต่อนะคะ ช่วงนี้นะคะขอต้อนรับแขกเพิ่มเติมด้วยนะคะ เป็นคุณครูด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณถปณีวงคำนะคะ เป็นคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องนักศึกษานะคะ น้องนุปวีศรีนวลแล้วก็ผู้ช่วยด้วยนะคะ เป็นน้องๆนักศึกษาด้วยสวัสดีด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำเค้กให้ดูด้วย เอาถามคุณครูเพิ่มเติมหน่อยว่ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
สาธิตค่ะ อ๋อค่ะก็ในส่วนของคุณครูนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะคะโครงการต่างๆนะคะก็มีการออกไปแนะแนวนะคะการประชาสัมพันธ์เค้กคุกกี้นะคะในแต่ละสถานประกอบการนะคะหรือหน่วยงานราชการต่างๆก็จะมีการนำเสนอต่างๆนะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าวิทยาลัยของเราอะค่ะมีอะไรบ้างเค้กคุกกี้นะคะแล้วก็มีพานักเรียนนะคะนักศึกษาออกไปสู่ตลาดข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็ให้เชิญชวนเข้ามาศึกษาต่อนะคะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเราค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือน้องนุปวีใช่ไหมคะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ใช่ ชื่อแนทค่ะ
อ่าน้องแนทนะคะ เอาถามน้องแนทหน่อยว่ามาเรียนในสาขานี้ได้ได้เรียนอะไรบ้างได้ทำอะไรบ้าง
ได้เรียนหลากหลายอาหารหลากหลายประเภทเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารแบบ ยุโรปค่ะ
อ๋อถ้าถ้าอาหารไทยนี้แบบไหนคุณครูสอนแบบไหนเนี่ย
เป็นอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานนะคะอาหารคาวนี่ก็จะเป็นอาหารที่แบบบางครั้งเราก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะส่วน
ค่ะอ่าอย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นแกงรันจวน
โอ้อยากชิมจังเลยเนาะ วันนี้มีไหม
วันนี้ไม่ได้มาไม่ได้เอามา
วันนี้ไม่มาอ่ะถ้าเป็นแบบฝั่งยุโรปล่ะเป็นแบบไหนบ้าง
เป็นสปาเกตตี้ค่ะพิซซ่าอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นครัวซองค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นเมนูอาหารที่ที่ตอบโจทย์ในในยุคสมัยในในยุคสมัยปัจจุบันที่เขาชอบทานกันอย่างนี้นะคะในนี้พูดถึงเรื่องของการทำเค้กทำขนมหน่อยเรามีส่วนร่วมตรงนี้เราได้ทำอะไรบ้าง
ทางปัจจุบันใช่
เรา จะมีกิจกรรมให้กับเด็กๆแผนกอาหารนะคะไม่เป็นอะเค้กนี่ก็จะเป็นเด็กแผนกอาหารทำแล้วก็ไม่
ค่ะ
ก็เป็นคุกกี้ก็เป็นของเด็กอาหารค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะทำทำยังไงบ้าง
ก็ ทุกขั้นตอนในการทำนะคะคุณครูก็จะแบบให้นักเรียนนะคะ แบบมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตี
อืมตีอะไรคะ
คุกกี้ตีเค้กค่ะ
ตีเค้กใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็อบก็เป็นนักเรียนค่ะ
อืม
ทุกอย่างคุณครูก็จะให้เรามีกิจกรรม
คุณครูเป็นคนแนะนำเราก็เป็นคนลงมือปฏิบัติอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้เรามีภาพจำแล้วก็แบบเออทำเป็นอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าดีไหมเราเราเลือกสาขามาเรียนนี้ถูกไหม
ดี ถูกค่ะดีค่ะเพราะว่ามันได้ประสบการณ์ได้แบบลงมือทำจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะอ่าแล้ววันนี้จะสาธิตทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะสาธิตในการตกแต่งหน้าเค้กค่ะ
ตกแต่งหน้าอ่าก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือเค้กน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ทำ
อันนี้เค้ก
ยังไงผ่านขั้นตอนไหนมาบ้างแล้ว
อันนี้เค้กหนึ่งหนึ่งปอนด์นะคะน้ำหนักหนึ่งปอนด์
หนึ่งปอนด์ อ่า
นะคะก็จะแบบ
มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะในนี้
เริ่ม ในนี้มีเอ่อ แบบทุกอย่างเลยเหรอคะ
คือพอดีไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมคะ <laughs> อ่ามีมีอะไรบ้างในนี้อ่านแล้วแต่น้องจะนำเสนอ
อ่ามีหน้าไอ้หน้านี้จะเป็นหน้าแบบเนยสดค่ะเป็นเนยสดข้างในจะเป็นก็เป็น
ค่ะ
โอเค
เนื้อเค้กค่ะ
อืมค่ะอ่ามันก็มาด้วยน้ำหนักหนึ่งปอนด์แล้วทำยังไงต่อเพื่อที่จะให้เค้กนี่มีความสวยงามขึ้นมาคะ
ก็จะแต่งหน้าค่ะวันนี้เราบีเอ้ยบีบดอกมาไว้แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
บีบดอกมาไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมชมไม่ทันตามไม่ทันเลยนะคะบีบโชว์อีกได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวจะ
อ่าปรึกษาคุณครูนิดนึง
เอาได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวให้คุณครูมา
อ่าคุณครูบอกว่าได้อ่านะคะ
จะโชว์
เดี๋ยว
มารายการทั้งทีนะคะเราต้องเอาเดี๋ยวคุณครูทำช้าๆนิดนึงนะคะเชิญตรงกลางตรงกลางตรงนี้
คุณครูตรงกลางอ่า
ค่ะไม่ทันเลยค่ะกล้องจับไม่ทันนะคะ
ให้ให้ให้เด็กบีบดีกว่า ให้เด็กบีบดีกว่าค่ะ
อ่าให้น้องแนท
อ่ะ
ลองดู
คนนี้ได้ไหมคะ
ให้อ่ะพลอยก็ได้อ่ะ
อ่าน้องอะไรนะคะ
น้องพลอย
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยมายืนตรงนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนนี่คือเขาเรียกอะไร
อ่ะน้องพลอยตรง
ปั่นแหลมปลายแหลม
นี่คือตัวไหนแล้วเราจะกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้อ่ะเล่า
ปลายแหลม
ให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันด้วย
อ่าอันนี้กำลังจะบีบดอกนะคะ
เป็นดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบค่ะ
เป็นดอกกุหลาบใช่ไหมคะดอกกุหลาบที่บานแล้วหรือยังไม่บานคะ
กำลังบาน
กำลังบานกำลังพอดีพอดีนะทุกคนนี่คือดอกกุหลาบนะคะอ้าวน้องน้องพรใช่ไหมคะ
น้องพลอย
พลอยน้อง
พลอย
ค่ะ
พลอยค่ะอาทำต่อ
ค่ะ
บีบเลยลูก
เลย
บีบเลยเด้อ
ช้า
ช้าช้านะ
บีบแบบไหนคะเอากล้องดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะอุ้ยแบบสวยมากค่ะ
ช้าช้า
ดูดูในจอนะคะสวยมาก
ช้า
เราต้องลงน้ำหนักมือยังไงคะ
อ่า ไม่ไม่หนักมากค่ะแบบ ปานกลาง
สม่ำเสมอ
ค่ะ
ต้องมือเบาด้วยมีสติด้วย
ใช่ค่ะ
ค่อยๆทำให้รอบๆใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นคุณครูคุณครูจารึกทำไว้นี่คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวแบบมาให้ก่อน
เป็นเป็นฐานมันค่ะ
เป็นฐานเนาะเป็นฐานทีนี้น้องพลอยก็จะมาทำกลีบ
ใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ดอกขึ้นมา สวยหรือไม่สวยก็จะอยู่ขั้นตอนนี้นะพลอยนะ
ก็จะค่อยๆทำทีละกลีบค่ะ
เออก็ถือว่า
ช้าช้าก็ได้เลย
ใช้ต้องใช้สมาธิด้วย
ค่ะคุณครูเล่าเพิ่มเติมได้นะคะบรรยากาศที่วิทยาลัยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
โอ้โหก็คือถ้าเป็นที่ที่แผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะคะทั้งห้องก็จะเต็มไปด้วยทั้งคุณครูนะคะแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะคะที่อ่าจะช่วยกันทำเค้กนะคะก็จะมีแผนกที่อ่าตีแป้งใช่ไหมคะแล้วก็เข้าเตาอบอ่าคนก็จะมีการนั่งนั่งนั่งเฝ้ามองนะคะว่าเตาอบเวลาเท่านี้ไฟเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีการควบคุมเวลาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตีครีมนะคะที่ครีมที่เราใช้นะคะ
อ่าค่ะ ค่ะแสดงว่าบรรยากาศคึกคักมากนะคะ
คึกคักมากนะคะ
อ่าน้องพลอย เสร็จแล้วเอาโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
กุหลาบอืม
ว้าว
กำลังบาน
นี่นะคะเป็นดอกไม้ที่กำลังบานอันนี้คือเป็นดอกกุหลาบนะคะทีนี้จะตกแต่งยังไงคะอ่าเรียนเชิญคุณครูกับกับน้องๆได้เลยค่ะ
ตัดตัดอันนี้ออก
ค่ะ
การที่เราจะตกแต่งหรือว่าเขาเรียกว่า หัวใจสำคัญของการทำเค้กคืออะไรคะคุณครูคะ
คุณครูหัวใจ
อ๋อหัวใจสำคัญนะคะในการตกแต่งเค้กเนี้ยเราจะทำอะไรก็ทุกอย่างนะคะเราต้องใส่ใจลงไปตรงนั้นให้ให้
อ๋อไม่ได้ใส่เค้กนะคะใส่ใจ
ใช่ค่ะเราทุกอย่างเราต้องใส่ใจลงไปนะคะทุกอย่างมันจะได้ออกมาสวยงามค่ะ
ใส่ใจลงไปด้วย อ่านะคะเอาเวลาวางวางแบบไหนคะคุณครูช่วยอธิบายด้วย
อ่ะไหนนะคะ
อ่า
อันนี้นะคะเราก็จะเป็นการวางดอกนะคะ
ใช้กรรไกรเหรอคะคุณครู
ใช่ค่ะใช้กรรไกรในการช่วยที่หนีบในการการวางดอกนะคะ
อื ม
ช่วย
อืมจุดกึ่งกลางนี่คือไม่ต้องชิดขอบมาก
ไม่ไม่ต้องชิดขอบมากค่ะเพราะว่าเผื่อที่เราจะลงลงตกแต่งใบนะคะ
เพราะอะไรคะ อ๋อค่ะ
แล้วแต่เราจะตกแต่งว่าเราจะวางตรงกลางก็ได้ไม่ผิดขึ้นอยู่กับไอเดียของเด็กๆ
งาน
อืม
นะคะ
ศิลปะ <chuckles>
จะตกแต่งเป็นสี่มุมก็ได้ไม่ผิดนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
แล้วแต่เราจะ
อุ๊ย
ออกแบบลักษณะมายังไงให้มันสวยงามนะคะ
เอาดอกอื่นก็ได้ลูก เอาสีอื่นก็ได้
อืมค่ะ
อืม
มันมันก็เป็นการฝึกฝีมือของเด็กๆไปด้วยแล้วก็เด็กๆยุคใหม่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีไอเดียก็คืออ่า
นะคะก็จะ
ไอเดียของเขาจะออกมาแบบแปลกสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกนี่สวยงามจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
จากการเรียนรู้ในหลากหลายรูปแบบด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณครูคะแล้วทีนี้สมมุติว่าคือจริงๆแล้วเค้กเราก็อาจจะเห็นทั่วไปเออเห็นแบบนี้เยอะแล้วอะไรเงี้ยคุณครูแบบลองในอนาคตแบบเนี้ยลองแบบทำเป็นเค้กที่ทำจากอย่างอื่นไหมคะ
เนื้ออื่นๆเนี่ยค่ะ
ได้ได้ค่ะ
เอออาจจะเป็นอะไร เป็นวุ้นเป็น
อ๋ออันนั้นก็อันนั้นก็ทำแต่แต่เราเราไม่ได้เราไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย ทั่วไป
อยู่ในช่วงเทศกาลค่ะ
ทำมาใช่ค่ะมันอยู่ในช่วงเทศกาลเราก็เลยเลือกมาแค่หนึ่งตัว
อืม ค่ะ
ถ้าทำถ้าทำเป็นเค้กวุ้นแบบนั้นก็ก็ทำได้ค่ะ
อืมอันอันอันไหนมันจะใช้เขาเรียกว่าใช้ใช้ทุนในการในการทำเยอะกว่าคะอันไหนทุนเยอะกว่า
ใน
อ่าทุนเยอะกว่าก็คือวัตถุดิบตัวนี้มันจะเป็นอ่าวัตถุดิบที่ลงเอ่อลงทุนแล้วก็วัตถุดิบที่ดีนะคะเราก็เลยเลือกวัตถุดิบที่ดีเพื่อที่จะส่งไปให้ผู้บริโภคได้รับประทานนะคะ
ค่ะ อืม
ถามว่าวุ้นเค้กวุ้นอร่อยไหมก็อร่อยค่ะแต่ว่าบางคนอ่าเขาอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากเราก็เลยเลือกเค้กเป็นหน้าครีมแล้วก็หน้ากาแฟซึ่งเขาก็ก็มีมีการโหวตกันมาเยอะนะคะ
อืม อืมก็คือไปไปไปโพลมาแล้วว่าเออนี่แหละที่ถูกปากถูกใจสำหรับใครที่สำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อนะคะทีนี้สีที่เราเลือกทั้งสีชมพูฟ้าเหลืองอะไรคือปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ใช่ค่ะปลอดภัยค่ะ
แล้วก็เค้กของเราจุดเด่นก็คือใช้เนยสดแท้ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าวัตถุดิบราคาสูงด้วยนะคะในครั้งนี้
ใช่วัตถุดิบราคาดีราคาสูงแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นพวกอ่าเนยนี่เราจะใช้เนยที่อ่าที่เนยแท้เลยไม่ใช่เราจะไม่ใช้เนยที่มันเป็นเทียม
มีมีเนยที่เป็นของปลอมด้วยใช่ไหมคะ
จะเป็นมาการีน
มันก็จะเป็นเนยมาการีนเนย
อ๋
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเป็นเกรดที่ต่ำลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ อ๋ออาจจะเป็นแบบเกรดแบบพรีเมียมที่เราเลือก
ใช่ค่ะ ใช่เราต้องใช้เกรดที่มัน up ขึ้นมาหน่อยนิดนึงเกรดสูงเลยค่ะ
ก็คือคัดสรรวัตถุดิบ
ใช่
ใช่ค่ะวัดวัด
ด้วยแต่ถ้าจะถามว่า เบาหวานทานได้ไหมก็ไม่ต้องถาม
อ่าเบาหวานทานได้ไหมทานได้แต่แต่เราจะไม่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 ทานตัวครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานเราก็จะทานแค่ตัวตัวเนื้อเนื้อเค้กอะค่ะ
ทานได้นิดหน่อย อืม ค่ะ
เราจะไม่ไม่เอาครีมก็จะมีลูกค้าที่มาสั่งแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้ก็มีเหรอคะ
ใช่ค่ะมาสั่งแต่ตัวเค้กไม่เอาครีมอย่างเงี้ยแล้วก็
สั่งสั่งเค้กแบบรสหวานให้หน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะราคาเท่ากันเพราะว่าเราจะตั้งเป้าอยู่ที่ว่าถ้าหนึ่งปอนด์ถ้าไม่ตกแต่งก็ราคาเท่ากันค่ะ
อืมค่ะโอ้โหนะคะจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีเฉพาะเค้กนะคะอยากจะให้คุณครูได้แนะนำด้วยอ่ามีอะไรบ้างวันนี้เผื่อใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยากจะซื้อเป็นของฝากของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือว่าในวันที่เราอยากจะให้คนที่เรารักมีอะไรบ้างคะคุณครูเชิญค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคุกกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้อัลมอนด์นะคะของอาทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีคุกกี้นะคะสองรสชาติก็จะเป็นอัลมอนด์นะคะโอ้โหเต็มเต็มกระปุกแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นนะคะในส่วนของเป็นคอนเฟก
ค่ะ
คอนเฟกค่ะ
อ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสที่แบบว่า ยอดฮิตในปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอัลมอนด์นะคะ ในตอนนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ยอดการสั่งจองหรือสั่งซื้อของเราเนี่ยรู้สึกว่าเต็มออเดอร์กันจะหมดแล้วนะคะ ก็สินค้าของเราก็ใกล้จะหมดนะคะ ก็ในในคุกกี้ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นฝีมือของน้องนักเรียนนักศึกษาเหมือนกันนะคะ ที่ทำเค้กคุกกี้ขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าจะเป็นกล่องสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้มีกล่องเป็นกล่องเหล็กนะคะ นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ อันนี้คือของแท้นะคะ ถ้ามีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ ก็จะขายในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีกล่องแบบนี้ให้เลยนะคะ ถ้าเป็นในรูปแบบนะคะที่เป็น รูปแบบนี้นะคะ กระทัดรัดแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นซองน่ารักน่ารักนะคะ สวยงามแบบนี้ก็จะอยู่ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ก็สามารถซื้อเป็นนะคะของฝากนะคะให้กับทุกทุกเพศทุกวัยนะคะ ในทุกช่วงของเทศกาลนะคะ เราขายไปถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาด้วยนะคะ ก็ถึงเทศกาลความรักให้ด้วยค่ะ
อืมนะคะถือว่าแบบว่า เบาหวานขึ้นแน่เลยเนี่ยถ้าเหมาไป <laughs> ก็คือมีทั้งแบบว่าสั่งออเดอร์ที่แบบเน้นแบบหวานน้อยก็ได้นะคะไปสั่งได้ที่วิทยาลัยด้วยนะคะดูเวลาแล้วเวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะอยากให้ท่านผอท่านผอได้ได้คุยกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเผื่อมีใครสนใจอยากจะไปเรียนอยากจะไปสมัครเนี่ยที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเปิดในช่วงไหนบ้างคะอยากจะให้แนะนำ
ได้ค่ะ
ค่ะในตอนนี้นะคะเรารับผู้เรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะรับสมัครแล้วได้ทุกวันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเรานะคะรู้จริงทำได้เข้าใจชีวิตก็สามารถที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเราได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะนะคะก็ไปสมัครกันได้นะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ก็เดี๋ยวรับสมัครถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
อืมนะคะ
รีบมานะคะ <laughs> โควต้า
รีบมากันได้อ้าว
รับ
จะเต็ม
เค้กเค้กเค้กเสร็จแล้วนะคะคุณครูจารึกเล่าเล่าถึงเค้กตัวนี้หน่อยที่น้อง
รับทุกวัน ค่ะ
อ่ามีการตกแต่งเสร็จแล้วแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อ่านเนี่ยนะคะก็จะเป็นเค้กที่นักศึกษานะคะได้ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมนะคะถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีที่ศูนย์บ่มเพาะของพวกเรานะคะ
อ่านะคะ ก็ไปติดต่อกันได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือขอเสริมนิดนึงนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบของเรานะคะใช้วัตถุดิบอย่างดีเป็นเนยสดแล้วก็คุกกี้ของเราก็คือหวานน้อยเจาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายซึ่งเป็นคนทำงานวัยอย่างพวกเรา <laughs> อย่างผอ.นะคะที่รักสุขภาพนะคะ
ค่ะ อ่านะคะ
ทุกอย่างทำด้วยใจค่ะเพื่อที่จะให้ลูกๆนั้นได้ฝึกประสบการณ์อาชีพของตนเองวันนี้โชว์ฝีมือแล้วนะคะสวยงามน่ารักนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้ทุกวันนะคะค่ะจนกว่าสินค้าจะหมดหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
หรือว่าทักไปก่อนก็ได้นะคะ ที่เพจวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของฝากของที่ระลึกที่เป็นอาหารเป็นขนมเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะ อยากจะไปฝากคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อนฝูงแบบนี้ก็ติดต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอนะคะ ท่านผอ.ลดาภาแสวงทรัพย์ที่พาทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆมาออกรายการแล้วก็นำเสนอเรื่องของเค้กแล้วก็คุกกี้ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็คุณครูแล้วก็น้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานหมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยวอุบล